ไปดูเรื่องราวของสโมสรฟุตบอลนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี นะคะ ได้จับมือร่วมกับภาคเอกชนเตรียมจัดกิจกรรมสานฝันน้องตามรอยอารยธรรมค่ะ ก่อนที่จะชมเกมการแข่งขันระหว่างทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี พบกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีสโมสรฟุตบอลนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี จับมือร่วมกับบริษัท มาสด้าเซล ประเทศไทยจำกัดเตรียมจัดกิจกรรม Mazda Swatcat Caravan สานฝันน้องตามรอยอารยธรรม โดยนายกิติศักดิ์ธีระวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในการเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยนายวัชรพลโตมรศักดิ์ ประธานสโมสรฟุตบอลนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี นายวัชระเจียนบุญ ผู้จัดการทั่วไปการการตลาด บริษัท มาสด้าเซล ประเทศไทยจำกัด นายชัชวาลวงจร รองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา ผู้ให้การสนับสนุนทีมและแฟนบอลของทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี เข้าร่วมกิจกรรม โดยทาง บริษัท มาสด้าเซล ประเทศไทยจำกัด และสโมสรฟุตบอลนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี เรียกได้ว่าอยู่เคียงข้างกันอย่างยาวนานเลยนะคะ เรียกได้ว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขให้กำลังใจกันตลอด สิบสอง ปีเต็มค่ะ ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาเมืองโคราชให้เติบโตอย่างยั่งยืน ไปจนรุ่นลูกรุ่นหลานซึ่งการจัดกิจกรรม Mazda สวัสดิ์แคทคาราวาน Mazda Rally สานฝันน้องตามรอยอารยธรรม เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้วนะคะ เพื่อให้แฟน Mazda และสวัสดิ์แคทเนี่ยมีโอกาสทำกิจกรรมดีๆ และส่งเสียงเชียร์ทีมสวัสดิ์แคทในการแข่งขัน ซึ่งเป็นนัดสำคัญของทีมที่ต้องส่งเสียงเชียร์ โดยเริ่มปล่อยขบวนคาราวานตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาค่ะ พร้อมกิจกรรมตามสถานที่ต่างๆมากมาย ทั้งอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย ก่อนที่จะเดินทางมามอบทุนการศึกษาและมอบอุปกรณ์กีฬาที่โรงเรียนหมื่นวัย และแวะพักรับประทานอาหารกลางวันที่ร้านขนมจีนครูยอด ต่อด้วยการเปิดคลินิกฟุตบอลให้กับน้องๆเยาวชนที่โรงเรียนประโดกโคกไผ่ และปิดท้ายด้วยการเดินทางไปยังสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อร่วมชมเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เกมที่ สิบห้า ของฤดูกาล ระหว่างทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ทีมอันดับเจ็ดของตาราง ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมจ่าฝูง อย่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ ซึ่งก็จะเริ่มทำการแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ